Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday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 . Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
แก่เกินแก่เกิน
นี่ไม้200 ปี
โอ้เกินแก่เกินว่ะ
ไม้แดงนี่ ไอ้พวกนี้ไอ้แผ่นคัด แผ่นคัดเนี่ยแผ่นคัด
มึงรู้ไหมว่าถอดมาจากรถอะไร
น็อต
อุ้ยน็อตตัวนี้มาจากไหนวะเนี่ยน็อตตัวเนี้ย
สวิตเซอร์แลนด์แท้จะมีโค้ดอยู่ข้างล่างตอกว่า
ไอ้เนี่ยมันน็อตตัวล่างมันน็อต S90 ยึดเครื่องไหม
นี่ตัวนี้ของซี
ไหน
ของซี
อันนี้ธงชาติไทยแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้ยฮอลแลนด์น้องพี่ โอ้โห
อ๋อประมูลจริงป่ะเนี่ย
ตัวฉัน
ต้องมติกลุ่มมติกลุ่ม
ทุกวันแสนตรม
เราต้องบอกเราพวกเราต้อง
หากผู้ชมรักคน
เราต้องร่วมใจกันนะไม่ใช่ว่าคนนึงมา
ใจว่าที่ไม่ได้อะไรนะ
อยู่เพี ยว
เราไม่ใช่แบบว่า
ดา
ไม่มีใคร
ไม่ใช่
ปลายปะเนี่ยมีสปายปะเนี่ย
เมตตาหา
มีสปายปะเนี่ย
คนที่จากแลเลี้ยวฉันอยู่เดียวแสนเปลี่ยวใจให้ราอา เสียงนกร้องดังฉันฟังคล้ายดังเธอเรียกมาโอ้เธออยู่ไหนเหตุใดไม่กลับมา
จะประมูลกันป่ะล่ะครับเนี่ยเริ่มต้นที่ 199แล้วกัน
รักพาใจพี่รวน
เอ้ยเอาเริ่มต้นกันต่ำๆ
ให้200ดีกว่า คุยเดี๋ยวมันก็ไปถึง 200อยู่ดีแหละมึงเชื่อกูเหอะ
ฉันคอยพัดทูที่คร่ำครวญเหยียบเราเข้าหาจิตพาให้
ผม ให้200 อ้าว
ไอ้บอม
หวนอกช้ำกำสวนชวน
ผมให้ 200
200ไอ้บอม 200
เศร้าจริง
มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
ฮะ
1 2 3
200 เดี๋ยวดิ
มึงโดนกระทืบเลยบอก
มึงขโมยงี้มึงเอาไปดีกว่าบอม
200ครั้งที่หนึ่ง
200
ผมให้ 220 1 2 3
อ่ะ
เอกให้
เองเท่าไหร่
ชาติ
300
300
นี้ฉันมีทุกข์ใจ
เอก 300
300แล้ว
เอก 300
เว้ยมึงไปทีละ 10 บาท20 บาทไม่ได้เหรอวะ
ต้องจากไกลหาใคร
เอง
ฮะ
มาแอบแนบ
อาจารย์
พี่ต่อ
อิง
โอ้ย320 แล้วอะ
320
1 2 3 ขายเลย
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจไร้ที่อยู่จะพึ่งพิงฉันโสด
ฮะ 350 300เอก 350
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าประมูลได้มึงไม่เอาเดี๋ยวโดนทืบนะ
จริงเขาทอดทิ้งให้ฉันตา
โดนกระทืบนะ
ย หนาวหนาว
38 นี่
38 อ่ะ 38
หนาวลมแม้นมีคู่ชมคงอุ่น
1 2 3
เร็วเร็วเกิน
ใจ
อ่ะ
ท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหายรักกลายคืนกลับมา
อยากหาเงินกินเหล้า 400ครั้งที่หนึ่ง
บินว่าเท่าไหร่ครับ
ฉันคอยพระทูที่เมตตา
เอกเอา
400
ผมเอา410 บาท
ใดเล่านาที่
บอม410 บาท
ไอ้บอม
เดี๋ยว
นะ
มีตังค์ไอ้
ตังค์
ตังค์อยู่ไหน
ไหนประมูล
เจ้าเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะเนี่ย
แหมออกเราดี20 บาทด้วยสัส
ใครออกแล้ว
ตีเจ้าตี
500
มึงอ่ะ
500
เป็ดโอ้เยอะเลยอ่ะ
หอยเท่าไหร่หอยเท่าไหร่500ปิดประมูล
หนาวหนาวหนาวลมแม้มีคู่ชมคงอุ่นกายท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหาย
500 500อ่ะ
กลายคืนกลับมา ฉันคอยพระทูที่เมตตาจะมีบ้างไหมผู้ใดเล่านาที่นึกเมตตาฉันสักคน
500ครั้งหนึ่งนะครับ
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
ผ่านเลยได้มา500แล้วพี่ พี่ปรินมาพี่ปรินมา ปรินมาหรือเปล่า
ขอคิดหน่อยพี่ต่อขอคิดก่อน500แล้ว500
ไม้นี่ไม่ไม้ธรรมดานะครับ
พี่วัด
ตายสาม
พี่วัดพี่วัดไอ้หอยบอกว่าพี่ต่อสู้ดิ
ตัวเอง
ไอ้หอยบอกว่าพี่ต่อสู้ดิ หอยว่าพี่ต่อสู้เลย
ไอ้หอยหน้าแห้ง
หอยบอกสู้เลยพี่ต่อสู้เลย
ไอ้หอยบอกกูไม่ได้เลย
ไอ้หอยบอกนึกว่าประมูลเล่นๆกัน
หน้าแห้งเลยอ่ะ พี่ต่อจะสู้ไหมครับพี่ต่อสู้พี่ต่อ
ทุกวันแสนตรม ผู้ชมราทม
หอยคว้ากันครับหอยคว้ากันนะครับ
ไม่มีใครเมตตา คนที่จะแลเลี้ยว
เอาสวัสดีพระเอกเนี่ย
อยู่เดียวแสนเปลี่ยวใจให้ราอา
ประมูลเล่นไม่ได้นะ
เสียงนกร้องดังฉันฟังคล้ายดังเธอเรียกมาโอ้เธออยู่ไหนเหตุใดไม่กลับมา
จะไปเล่นมาอยู่แล้วพี่พัดอ่ะ
ฉันคอยพระทูที่คร่ำครวญเรียกเราเข้าหาจิตพาให้หวนอกฉันกำสวนชวนเศร้าจริง
มันมีมูลค่าทางจิตใจครับ
เอานะ
520หนึ่งนะครับ
ชาตินี้ฉันมีทุกข์
เพิ่มอีก10 บาทก็เป็น530แล้วใครเพิ่มเนี่ย
หาใครมาโอบแนบ อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจ
เอกสู้
จะพึ่งพิงฉันโศกจริงเขาทอดทิ้ง
เอกสู้เลยเอกสู้ดิ
หนาวหนาวหนาวลมแม้มีคู่ชมคงอุ่นกายท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหายรักกลายคืนกลับมา
เอกสู้เปล่าเอกสู้เปล่า
ฉันคอยพระทูที่เมตตาจะมีบ้างไหมผู้ใดเล่านาที่นึกเมตตาฉันสักคน
ปิดพอแล้ว
หน่อยพี่
เดี๋ยวครับน็อตจะซื้อนะครับ
เขานับถึง300นับถึง300เดี๋ยวไปก่อนนี้
เอาจริงปะเนี่ยเอาจริงปะเนี่ย
เอาน้ำให้หอยกินหน่อยหอยบอกกูไม่ได้
ก็ตอนแรกมา300พี่หอย500เลยตกใจเลยผมอะ
หนาวหนาวหนาวลมแม้มีคู่ชมคงอุ่นกายท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหายรักกลายคืนกลับมา
มาแรงมาแรงเกินอะ วันเดือนปี
ครับเนี่ยของพี่ยิวจับได้
อันนี้ของคุณยิ้วนะครับ
ฉันคอยพระทูที่เมตตา
เอาเบนมาแต่จับได้หงทองไอ้
จะมีบ้างไหมผู้ใดเล่านาที่นึกเมตตาฉันสักคน
กันไอยูขาดทุนนะงานนี้
นี่คือของพี่ต้อม
เอาเบนมา นี่ของ
ของ
ต้อมนะครับ
พี่ต้อมครับ
ของพี่ต้อมนะครับโอเคครับโอเคครับโคตรคุ้มเลยงานเนี้ย
เอาน็อต
มันมีมูลค่าทางจิตใจครับ